สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สติกเกอร์นะคะในการเปลี่ยนสีโต๊ะนะคะ ขั้นตอนแรกก่อนที่จะลงสติกเกอร์ wrap นะคะ เราก็จะทำความสะอาดโต๊ะก่อนนะคะ ด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ทำความสะอาดหน้าโต๊ะเลย ไล่ความลื่นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดรอบที่2นะคะ ทำความสะอาดรอบที่2ก็เปลี่ยนผ้านะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ไม่แนะนำเป็นพวกแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ เพราะว่าสารน้ำยาไม่เหมือนกันนะ ทำความสะอาดขอบโต๊ะเลยนะคะ ขอบโต๊ะสำคัญนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดปลายเอาไว้เก็บงานนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็เอาสติกเกอร์ มาวางนะคะ คือเวลาวัดสติกเกอร์นะคะ ควรจะเกินออกไปหน่อยนะคะ เพื่อจะได้เอาไว้กรีด เอากรรไกรให้หน่อยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็เตรียมตัวรีดนะคะ อันนี้เราก็ถนัดเป็นใส่ถุงมือเนาะ ใส่ถุงมือแล้วก็ตัวรีด
ตัวรีดหรือเตารีด แฮ่
ตัวรีดนะคะ ก็มันจะมีมุมนะคะสองฝั่ง ที่เราจะเปิดออกมานิดนึง แล้วแปะเป็นตัวยึดนะคะ เนี่ยแปะเป็นตัวยึดไปก่อนสองมุม จากนี้นะคะฝั่งนี้เราเปิดขึ้นมา สักครึ่งหนึ่งนะคะ ขอกรรไกร เราพับกระดาษด้านหลังนะคะ แล้วก็รีดเลยนะคะทีละครึ่ง เวลาเราทำคนเดียวนะคะเวลารีดนะคะถ้าเกิดมันมีลมมีฟองนะคะปล่อยได้เลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยจัดการทีหลังนะคะ ได้ เราก็รีดนะคะรีดเน้นขอบ ให้ขอบมันสนิท ให้ขอบมัน กาวติดสนิทกับโต๊ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวฟองนะคะจะใช้เป็นเข็มปลายแหลมนะคะเข็มปลายแหลม รีดลมให้มันเป็นก้อนนะคะแล้วเจาะ เจาะแค่ ให้สติกเกอร์มัน ทะลุนะคะ
มีรูระบายลม
ให้เป็นรูระบายลมออกมา ทีนี้มันยังมีเหลือนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้คัตเตอร์นะคะกรีดขอบให้ดูนะคะ โอเค เรารีดขอบให้สนิท กับโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็เวลากรีดนะคะคือกรีดให้เสมอนะคะ จะเฉียงคัตเตอร์ออก เฉียงคัตเตอร์ประมาณ30 องศาเข้าหาโต๊ะนะคะแล้วกรีด นะไปฝั่งนู้นไม่ถนัด เนี่ยเราก็ลูดขอบนะคะ ให้มันติดสนิท เหมือนเดิมนะคะ ประมาณ 30 องศานะคะ เข้าหาโต๊ะแล้วกรีด เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ คือรูดขอบให้สนิท เดี๋ยวขอเปลี่ยนใบคัตเตอร์หน่อย นี่นะคะ กรีดก็คือค่อยๆทำเลย ถ้าเกิดว่ากรีดติดๆขัดๆนะคะ ตอนแรกมันก็จะมีเกี่ยวกับใบคัตเตอร์ไม่คมด้วยนะคะ โอเค แล้วก็เหลืออีกด้านนะคะ ทีนี้แนะนำนะคะตรงมุมตรงนี้เห็นไหม ช่วงมุมโต๊ะนะคะคือลองสะกิดดูนะคะถ้าเกิดว่ามันแหลมเกินนะคะให้เราตัดโค้งมาหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่เวลาเช็ดถูนะคะเวลาใช้งานมันจะได้ ไม่สะกิดให้มันเปิดนะคะ แล้วถ้าให้ดีนะคะถ้า ไดร์เป่าผมหรือไดร์เป่าร้อนนะคะพอเวลาติดเสร็จนะคะเราใช้ไดร์หน่อยก็ดีนะคะหรือไม่ก็คือไฟแช็กมาลนให้ขอบมันสนิทเข้าไปนะคะเพราะว่าความร้อนนะคะจะช่วยให้กาวติดสนิทมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เก็บขอบเก็บงานเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือใช้เป็นไดร์ร้อนเก็บขอบแล้วก็เอาไฟแช็กลนด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ขอบติดสนิทนะคะแล้วก็พวกลมนะคะใช้เป็นเข็มปลายแหลมเจาะนะคะ พร้อมใช้งานจ้ะ